สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tale of the Sun นะครับนะ มาพบกับคลิปวิดีโอนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยพบกับคลิปวิดีโอนะครับผมทำนาย นะครับดวงชะตาตามธาตุทั้งสี่นะฮะวันนี้เดินทางมาสู่คิวของชาวธาตุดินนะครับพฤษภกันและมังกรนะครับผมนะประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด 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 มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะดูแบบลัคนาราศีแบบไทยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าพลังงานเนี่ยนะครับในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด เนี่ย พลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะมาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ เป็นการทำนายโดยรวมนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยให้น้อมรับคำทำนายแล้วก็พลังงานดีๆเอาไว้ก็พอนะครับนะอ่ะเดี๋ยวนี้ผมใช้สำรับนี้นะ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดไพ่รวดเดียวเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ หืม Chariot The Wanderers The Wanderers ในที่นี้น่าจะหมายถึง The High Prince นะครับ The High Prince High Priestess Four of Moon สี่เหรียญ Temperance เป็นภาพสีขาวดำนะฮะสวยนะผมว่าดุดันดี หนึ่งดาบเอ้ยไม่ใช่ Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบ Seven of Wands Strange แต่มันขึ้นกลับหัวงั้นผมอ่านกลับหัวนะ อ่า ขอสามใบสุดท้ายครับ Three of Moon สามเหรียญ น้ำเสียงผมจะดูงงๆหน่อยนะเพราะว่าเมื่อคืนผมเมื่อคืนก่อนผมไม่ได้นอนนะฮะ Two of Moon ดูซีรีส์ไงดูโต้รุ่งยาวยันเช้าเลย Two of Swords แต่ภาพดูน่ากลัวนะแต่จริงๆมันคือ Two of Swords นะครับไม่ใช่เดทนะ อ่ะดูพลังงานภาพรวมก่อนพลังงานภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันและมังกรเรียกได้ว่าเป็นช่วงแสวงหาโอกาสก็ว่าได้มันขึ้น Chariot ใบแรกนะครับ Chariot High Prince สี่เหรียญ Temperance เป็นช่วงแสวงหาโอกาสนะครับในการพัฒนาหรือ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบโอกาสใหม่ๆในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ชัดเจนเลยว่านี่เป็นหนึ่งในราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยนะหนึ่งในพลังงานราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะจะมีโอกาสใหม่ๆจะมี energy ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาแวะเวียนทักทายให้ตัวคุณได้มีประสบการณ์และได้ลองกันนะครับในหลายๆเรื่องเลยผมใช้คำว่าในหลายๆเรื่องเลยนะ อืมที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเนี่ยถือว่าเรียกว่าฟ้าเปิดนะครับถ้าที่ผมจำคำทำนายครั้งล่าสุดได้เนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เป็นช่วงที่ energy ค่อนข้างดีเลยนะตอนนี้ก็คือเข้าสู่ step ของการเปลี่ยนแปลงเดินขึ้นอีกบันไดอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับโอกาสสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาให้ตัวคุณได้ลองเรียนรู้นะครับแผนที่คุณตั้งเป้าสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำมีเกณฑ์ที่จะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นสิ้นสุดการรอคอยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีความปรารถนาหรือมีความตั้งใจ หรือความต้องการในด้านใด มีเกณฑ์เหลือเกินว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงได้ในอีกไม่ช้าก็น่าจะช่วงในราวๆนี้แหละ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งมันก็มาจากโอกาสตรงนี้นี่แหละนะครับอาจจะเป็นโอกาสในด้านของการศึกษาโอดะโอกาสโอดะโอกาสในด้านของเงินทองก็ได้นะครับโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆ อะไรแบบนี้เข้ามามากขึ้นแต่มาทำให้พลังงาน energy ของคุณมีชีวิตที่มันค่อนข้างจะหลากหลายมากยิ่งขึ้น นะ สภาพการโดยรวมนะครับถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตที่ ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งดีขึ้นอีกครั้งดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มีความมั่นคงมากขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้น นะครับเพียงแค่คุณสองดาบต้องกล้าที่จะตัดสินใจและกล้าที่จะเลือกมัน นะครับมีอะไรบางอย่างเข้ามาในหัวนะฮะเป็น intuition เนี่ยไพ่เดียวไม่ใช่ไพ่สิมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในหัวและอยากให้ชาวธาตุดินได้รู้นะครับว่า ความคิดเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับและถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจในการ เลือกโอกาสขอให้คุณไตร่ตรองให้ดี ว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ใช่กับคุณจริงๆหรือไม่เพราะสิ่งสิ่งนี้มันจะอยู่กับคุณได้ยาวมาก หรืออาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้พบกับงาน พบกับ สถานการณ์หรืออะไรบางอย่างที่นับจากที่ได้พบเจอเป็นต้นไปจะอยู่คู่กับชีวิตของคุณได้ยาวบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของคู่ครองก็ได้ โอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆก็ได้งานเสริมก็ได้โอกาสในด้านเกี่ยวกับเงินทองก็ได้อะไรแบบนี้มันมีโอกาสเข้ามาในหลายรูปแบบนะครับไม่ได้ฟิกตายตัวเป็นแบบไหนขึ้นกับดวงของเจ้าชะตาแต่ละท่านว่าคุณจะพบเจออะไรแต่เท่าที่โดยรวมได้เห็นเนี่ยคือมันคือ step แห่งการเปลี่ยนแปลงโอกาสจะเข้ามาแล้วนะจะคว้าหรือไม่คว้าจะเลือกแบบไหนคุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจน ก็นะฮะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ชัดเจนดีนะ ถือว่าชัดเจนดีมากนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาขยายกันหน่อยดีกว่านะครับไม่ต้องงงนะว่าทำไมแต่ละราศีเนี่ยถึงมีรายละเอียดหรือมีแบบเวลา ความยาวของคลิปมันไม่เท่ากันคือมันต้องดูก่อนว่าไพ่มันบอกอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับราศีธาตุดินนะครับลัคนาด้วย พลังงานค่อนข้างชัดเจน นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนที่จะต้องตีความเยอะนะครับโดยพื้นฐาน ตั้งแต่นิสัยของสถานะเจ้าชะตาแล้ว ราศีพฤษภเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นราศีที่เทที่ เที่ยงตรงนะครับ นะใจตรงความรู้สึกที่สุดราศีกันก็เป็นราศีที่เปิดกว้างและน้อมรับอะไรใหม่ๆมากที่สุด มังกรก็เป็นราศีที่มีความเที่ยงตรงในตัวเองเยอะที่สุดนะครับเป็นสโลแกน อ่ะขอสี่ใบครับ เอาการงานก่อนนะ Five of Swords Five of Moon เลขห้ามีอิทธิพลกับคุณนะในช่วงนี้ Seven of Swords Devil กลับหัว ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ผ่านมาน่ะตัวคุณ ในสถานะพลังงานด้านการงานเนี่ย work หรือเปล่านะครับเพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันมีปัญหานะตอนที่ผมทำทำนายในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าก็รู้สึกว่าจะคุ้นๆว่าอ่านแบบนี้เหมือนกันว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบคุณบ้างในช่วงนี้นี่ถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่สภาวะหลุดพ้นแล้วนะครับนะ ห้าดาบปัญหาที่มันมีสะสมมานานหรือสิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจรบกวนความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสลายออกไปนะครับนะมันจะกลายเป็นประสบการณ์กลายเป็นองค์ความรู้ที่ดีที่จะ พบหรือที่จะป้องกันหากคุณได้พบกับ Seven of Swords ปัญหาครั้งใหม่ในอนาคตนะครับถือว่าหลุดพ้นจากสภาวะที่มันหนักหน่วงนะครับถือว่าหลุดพ้นแล้วนะในช่วงนี้นะครับอะไรอะไรก็ดีขึ้น ไม่ต้องตกเป็นทาสหรือมีพันธะในด้านความคิดความทุกข์หรือความวิตกกังวลอีกต่อไป The Devil กลับหัวนานๆทีจะได้เห็น Devil กลับหัวนะครับเนี่ยอ่ะ นี่คือในส่วนของการงานนะครับเรียกว่าลุล่วงได้ดีแล้วนะเข้าสู่ step การพลิกฟื้นในชีวิตต่อไปครับเป็นส่วนของดวงการเงินบ้าง Nine of Swords ไอ้ Nine of Wands นะครับ สี่ไม้เท้า Four of Wands อุ้ยอุ้ยอุ้ย Wheel of Fortune เป็นอะไรเนี่ยมือถึงได้โดนบ่อยๆกลับมากลับมากลับมา โอเคขอโทษนะครับ โอเค ดวงการเงิน นะครับ นี่น่าจะเป็นส่วนของดวงที่ดีที่สุดนะมันอาจจะสอดคล้องกับเรื่องของโอกาสอย่างที่ผมบอกด้วยก็ได้นะครับนะจะมีโอกาสนะครับได้รับชับรับชับ รับทรัพย์รับโชคมากยิ่งขึ้นนะครับนะจะมีเงินเก็บมากขึ้นฐานะทางการเงินมากขึ้นนะครับจากที่ผ่านมามันค่อนข้างสะดุดมันค่อนข้างที่จะร่อแร่ๆนะครับมันจะนิ่งขึ้นนะจะนิ่งขึ้นในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด วันนี้นะครับเนื่องด้วยโอกาสตรงนี้แหละที่เป็นตัวโยงมานะครับทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้นเข้าสู่ Wheel of Fortune และ The Sun ครับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น นะธาตุดิน พลังงานดียิ่งขึ้น การเงินดียิ่งขึ้น อะไรอะไร soft ขึ้น ไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดหนี้สินหมดไป จะมีเงินเก็บให้เห็นมากขึ้น นะครับ โอ้นี่ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะ อ่ะ ต่อไป ดวงความรักครับ เอาเป็นคนโสดนะครับ ไม่มีสถานะก่อนนะ ว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด จะเป็นอย่างไร เด็กถือไม้เท้า อะไรเนี่ยหนึ่งดาบกลับหัว Seven of Star น่าจะหมายถึงเจ็ดถ้วยนะครับ ใบนี้นะ แล้วก็ Empress สำหรับสถานะคนโสดหรือคนไม่มีสถานะ นี่ถือว่าเป็นช่วงพลังงาน นะครับที่ จะมีพลังงานของบุคคลที่อายุน้อยกว่าเข้ามาพัวพันในช่วงระยะเวลานี้นะครับนะหรืออาจจะเป็นบุคคลนะครับที่ตัวคุณอ่ะผมอยากเรียนตามตรงนะอาจจะไม่เคย หรือเคยไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อนจะเข้ามามีบทบาทเป็นส่วนช่วยสำคัญนะครับที่จะสามารถทำให้ตัวคุณนะนะได้พบกับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะหรือในอีกกรณีหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะชัดเจนเหมือนกัน โอกาสเนี่ยอาจจะมาจากคนนี้ก็ได้ครับคนที่เป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะครับอาจจะเข้ามาในรูปแบบของการเสนอโอกาสเข้ามาในรูปแบบของการ มาแนะนำนะครับใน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 ปัญหาชีวิตว่าเออคุณมีปัญหาชีวิตในด้านนี้นี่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 คนคนนี้ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำและ support มันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เพราะผมรู้สึกว่าไอ้คนที่เป็นเด็กถือไม้เท้าคนนี้อาจจะชอบคุณอยู่ก็ได้อาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะและคนที่แอบชอบก็คือเด็กถือไม้เท้าคนนี้แหละครับนะคนที่มีนิสัยเป็นเด็กนะครับดื้อเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้ ต่อไปครับในส่วนของ คนมีคู่บ้างพลังงานคนมีคู่ขอสี่ใบครับ สี่ถ้วยครับ Four of Star Queen of Moon ครับราชินีถือเหรียญ Three of Star สามถ้วยนะครับนะ Six of Star นะครับ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานแห่งความผูกพันโดยแท้จริงนะครับคนมีคู่คนคุยคนแอบแอบชอบไม่นับนะคนมีคนมีคู่คนคุยนะครับ บี ดับเบิลยู เอฟ นะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ น่าจะเกิดความผูกพันมากที่สุดแล้วนะในตอนนี้นะครับนะจากที่ผ่านมาไม่รู้เหมือนกันว่าพลังงานของตัวคุณเป็นอย่างไรนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ดูจากพลังงานในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยพลังงานความรัก ของคนมีคู่หรือมีคนคุยมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ จะได้อยู่เคียงข้างกันคอยช่วยเหลือ support กำลังใจกันมากขึ้นเยอะๆเลยในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชาวธาตุดินนะครับมีเรื่องของ โอกาสอย่างที่บอกไปหรืออาจจะหมายถึงบททดสอบก็ได้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของกำลังใจอยากจะให้ กำลังใจกันมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไพ่แนะนำแล้วผมเองก็แนะนำด้วยนะ ให้กำลังใจกันเยอะๆ ให้กำลังใจกันมากๆนะครับผม พลังงานแห่งความรักและพลังของความอบอุ่นนี่แหละ มันคือยาดีที่ช่วยรักษาและเยียวยาหัวใจ ซึ่งกันและกันให้ดีได้มากยิ่งขึ้น หรือมากที่สุดก็แค่คำว่าบอกรักครับ บอกรักด้วยกันวันละวันละคำก็ได้ หรือการกอดกันนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะ โอเค มาในส่วนของสามใบสุดท้ายที่ไพ่อยากจะสรุปครับผม The Fool เหมือนธาตุไฟเลยนะ King of Star นะครับ ราชาถือถ้วย แล้วก็แปดถ้วยกลับหัวนะครับ นี่ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณจะได้มีอิสระอย่างแท้จริง อิสระจากปัญหาสบายใจยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรมาติดพันภาระในหัวใจอีกต่อไปแล้วนะ เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงน้อมรับโอกาสดีๆ แต่ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ King of Cup นะฮะ บวกกับสองดาบในใบแรก ไม่ว่าโอกาสแบบไหนจะเข้ามา ขอให้คุณพิจารณาสักนิดนึงก็แล้วกันในการตัดสินใจเลือก เพราะโอกาสตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของชีวิต และมันจะอยู่กับคุณไปตราบนานเท่านานเลยก็ได้นะ โอกาสตรงนี้ ดังนั้นขอให้ตัดสินใจเลือกให้ดี และก็ถี่ถ้วนนะครับนะ สุดท้ายครับมาจบลงด้วย Angel Answer ครับ พี่นางฟ้ามีอะไรอยากจะประทานพรให้แก่ผู้ที่เลือกนะครับนะ ไม่ใช่ผู้ที่เลือกสิ ผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะครับ ขอสามใบนะครับ There are something better ครับ มันจะต้องดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นการยืนยันนะครับ ดูจากหน้าไพ่ทาโร่แล้ว สิ่งที่นางฟ้าทรงประทานพรนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง Be assertive นางฟ้าประทานพร Don't stop ครับ อย่าหยุดยั้ง พยายามต่อไป ไขว่คว้าโอกาสต่อไป เดินหน้าต่อไป วันที่สดใสรอคุณอยู่นะ ชาวพฤษภกันมังกร คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับนะ เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ผมขอบคุณและสวัสดีจ้า